อ่าวันนี้พามาชมสวนครัวกันอีกครั้งนะครับ ชมดอกมะเขือสวยๆนะ สีม่วง ดอกมะเขือใน ทำให้นึกถึงวันครูสมัยก่อนจะเก็บดอกมะเขือ ดอกมะเขือพวงไว้ครูนะ ก็จะมีพวก เขือ อย่างนี้ จนแสงนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังชัดอยู่ ก็เก็บไปแกงส้มนะวันนี้ แกงส้มปลาสำลี สีสดสด อันนี้ก็มะเขือพวง อันนี้ต้นสละ นี่ก็จะเป็นอ้อดิบ อ้อดิบก็เป็นบอนชนิดหนึ่งที่เอา ก้านหรือเอาทางมาแกงส้มได้ จะมีครบเลยนี่นี่ก็เป็น พริกขี้หนูสวนนะ นี่ก็พอมีอยู่บ้าง โหระพา อันนี้ยี่หร่ายี่หร่านี่เพิ่งเอามาปลูกนะยี่หร่า เชื่อหรือไม่ว่ายี่หร่าทางใต้นี่มันเผ็ดกว่าพริกอีกนะ เพราะว่าอากาศมันไม่เหมือนกัน
น้ำไหนบ้างเออมากินปัดเลย แล้วได้กินแล้ว
อากาศพวก ไอ้ ทางใต้มันจะมีลักษณะพิเศษ พวกเงาะพวกอะไรมันก็จะหวานเป็นพิเศษลองกองนี่ก็จะหวานเป็นพิเศษ นะลักษณะพิเศษของอากาศ อันนี้ก็มังคุด